Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับคลิปนี้ EP นี้เนี่ยนะพี่มาสอนน้องๆครับ ถึงเรื่องเกี่ยวกับความน่าจะเป็นแล้วครับ เราถึง part ความน่าจะเป็นแล้วหลังจากที่ผ่านมาครับ เราเรียนพวกวิธีการนับใช่ไหมครับ วิธีการจัดหมู่ วิธีการเรียงสับเปลี่ยน เรียนหลักการนับเบื้องต้นมา เพื่อนะครับเอาไปใช้ช่วยนะครับในการแก้โจทย์เกี่ยวกับความน่าจะเป็นครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีเอกสารนะครับก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับใน YouTube เนี่ยดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างที่แปะให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนใน Facebook ครับดาวน์โหลดที่ลิงก์คอมเมนต์ได้เลยโอเคปะถ้าทุกคนพร้อมแล้วครับไปลุยดีกว่าวันนี้พี่พร้อมที่สอนน้องๆมากๆเลยนะครับไปลุยครับทุกคนไปลุยนะครับไปลุย โอเคนะครับวันนี้เราจะเรียนถึงความน่าจะเป็นครับซึ่งเรารู้จักกันมาตั้งแต่ประถมแล้วล่ะจริงไหมแต่ในระดับประถมเนี่ยโจทย์มันค่อนข้างจะยังไม่ซับซ้อนอะไรมากมายเนาะแต่สำหรับม.ปลายครับจะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น จึงใช้พวกแฟกตอเรียนหลักการนับเบื้องต้นเนี่ยมาช่วยด้วยนะครับเพราะถ้าพูดถึงความน่าจะเป็นเราต้องนึกถึงคำนี้เลยครับการทดลองสุ่มจริงไหมครับหมายถึงอะไรครับ ห <coughs> มายถึงเหตุการณ์ครับที่ ผู้ทำการทดลองเนี่ยไม่มีการทราบเลยว่าผลเนี่ยมันจะเกิดอะไรได้บ้างโอเคป่ะซึ่ง เราไม่สามารถบอกได้ล่วงหน้าหรือว่าคาดการณ์ได้ก่อนเลยโอเคป่ะก็คืออาจจะเกิดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีคำว่าปริภูมิตัวอย่างมันค่อนข้างจะใช้คำแบบค่อนข้างจะแปลกๆเนาะภาษาไทยแต่เราพูดถึงภาษาอังกฤษก็คือใช้คำว่า sample space โอเคเราเข้าใจแล้วคือเซตของผลการทดลองทั้งหมดนะครับที่อาจเป็นไปได้เนาะในทางคณิตศาสตร์เขาใช้สัญลักษณ์เป็นตัว S ใหญ่นะครับแทนเซตของไอ้ sample space นะครับซึ่งไม่เน้นอะไรมากมายหรอกแค่รู้จักคำศัพท์เฉยๆแล้วก็มีเหตุการณ์หรือ event นะครับเหตุการณ์เป็น subset ของ sample space หรือเป็นเหตุการณ์ที่เราสนใจหรือว่าโจทย์สนใจนั่นเองโอเคไหมทีนี้ความน่าจะเป็นครับมีสูตรเดียวเท่านั้นสูตรคืออะไรครับสูตรก็คือนะครับ PE เนาะใช้ตัวย่อว่า PE เคยเจอมาตั้งแต่มัธยมแล้วล่ะนะครับมัธยมตอนต้นแล้วล่ะหรือว่าประถมนะครับก็คือ PE คือ NE ครับส่วนด้วย NS นั่นเองโอเคปะ NE คืออะไรครับ NE คือจำนวนเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจโอเคปะ เหตุการณ์ที่โจทย์สนใจนะสำหรับ NE นะครับโจทย์สนใจนะครับ โจทย์สนใจครับส่วน NS คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยที่จะเป็นไปได้โอเคปะนี่ครับพี่อธิบายให้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วถ้าไปดาวน์โหลดเอกสารก็จะมีอ่านแบบนี้เนาะงั้นไปดาวน์โหลดเอกสารได้เลยครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับไปเลยนะครับ โอเคทีนี้มาดูคุณสมบัติของความน่าจะเป็นก่อนนะครับพี่ถามนิดนึงว่าระหว่างจำนวน NE กับ NS อันไหนมากกว่ากันครับแน่นอนว่า NS มากกว่าใช่ไหมครับเพราะว่า NE คือเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับเป็น subset ของ NS NS คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นครับเมื่อหารกันแล้วเนี่ยค่าความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะมีค่านะครับได้แค่0 จุดกว่าโอเคปะจะมีค่าไม่ถึง1โอเคไหมนี่ครับคุณสมบัติของความน่าจะเป็นข้อแรกครับก็คือมันจะมีค่าตั้งแต่0จนถึง1เท่านั้นไม่เกินไปกว่านี้ไม่เกิน1นะครับแล้วก็ไม่มีติดลบนะ <laughs> ติดลบไม่มีนะถ้าคิดติดลบนี่น้องมั่วแล้วนะครับโอเคป่ะถ้า PE เป็น0เกิดอะไรขึ้นครับก็แสดงว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลยนั่นเองโอเคป่ะ แต่ถ้าเกิด NE นะฮะถ้าเกิด PE เนี่ยคิดออกมาแล้วเป็น 1 แสดงว่าเหตุการณ์นั้นจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโอเคไหมนะอันนี้เป็นการทบทวนแล้วกันเนาะทีนี้มาดูครับโจทย์จะเป็นยังไงนะครับทบทวนเป็นดูตัวอย่างนิดนึงครับโจทย์ตัวอย่างที่ 1 ของความน่าจะเป็นนะครับพี่ลืมบอกไปว่า part นี้เป็น part ที่ 1 นะของความน่าจะเป็นครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อความน่าจะเป็นอีก part ที่2นะเป็นโจทย์อีกแบบหนึ่งนะครับในที่ไม่ใช่แบบ NE ส่วน S เนี่ยคือบอกความน่าจะเป็นเป็น0จุดกว่าๆไปเลยเดี๋ยวใช้ความรู้เกี่ยวกับเซตช่วยนะครับเดี๋ยวเกริ่นไว้ก่อนพรุ่งนี้ห้ามพลาดแน่นอนครับความน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือ part หนึ่งครับอีก part หนึ่งของความน่าจะเป็นเนาะไม่อยากยุบให้มันเป็น part เดียวครับอยากสอนมันละเอียดละเอียดเนาะเลยแบ่งเป็น2 part เลยดีกว่านะครับเพื่อน้องๆทุกคนนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างที่1ครับเขาบอกว่าในลิ้นชักครับมีถุงเท้าอยู่4คู่นะครับมีอยู่4คู่นะถุงเท้าเนี่ย4คู่เป็นสีดำเนี่ย2คู่ทุกคน2คู่สีขาวนะครับ2คู่โอเคป่ะอย่างละ2คู่นั่นเองนะครับเขาบอกว่าถ้าทำการทดลองสุ่มโดยหยิบถุงเท้าขึ้นมา2คู่โอเคป่ะ ให้หาความน่าจะเป็นครับที่จะได้ถุงเท้า2คู่เนี่ยเป็นสีเดียวกัน นะครับถุงเหตุการณ์ที่2คู่เนี่ยนะครับเป็นสีเดียวกันนะครับทีนี้พี่ขอว่าเหตุการณ์แล้วกันโอเคป่ะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วกันมีดำ2คู่ขาว2คู่เนาะพี่ก็คิดแบบนี้ ดำดำจริงไหมเป็นคนละข้างเลยฮะดำดำในนี้ก็ดำดำโอเคป่ะดำดำแล้วก็มีขาวนะครับแล้วก็ขาว แล้วก็มีขาวนะครับและก็ขาวซึ่งมัดรวมกันเป็นคู่จริงไหมอันนี้1คู่อันนี้1คู่เนาะอันนี้1คู่แล้วก็อันนี้1คู่จริงป่ะพี่ก็นับอันนี้เป็นคู่ที่1อ่ะดำ1โอเคป่ะนับอันนี้เป็นดำ2นับอันนี้เป็นขาว1นะครับคู่ที่1ขาวคู่ที่2โอเคไหมทีนี้ NS ครับ NS คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ เราสุ่มหยิบมาเนี่ย2คู่จริงไหมอ่ะ NS ก่อนนะ อันนี้มันไม่ยากครับเราสามารถไล่หาทุกกรณีได้เลยเนาะสุ่มหยิบมาปุ๊บอาจจะได้ดำ1ใช่ไหมดำ1พี่เขียนรอแล้วกันเนาะอาจจะดำคู่1กับดำคู่2เดี๋ยวจะได้ดำคู่ที่1ขาวคู่ที่1ดำคู่ที่1นะครับขาวคู่2เนาะก็เป็นได้จริงไหมหรืออะไรครับหรืออาจจะเป็นขาวใช่ไหมขาวคู่1ขาวคู่2เลยขาวทั้งคู่เลยนะครับหรืออาจจะเป็นอะไรอีกครับ ดำคู่ที่2ใช่ไหม ขาวคู่ที่1ได้ไหมขาวคู่ที่1ได้เนาะแล้วก็ดำคู่ที่2นะครับขาวคู่ที่2มีทั้งหมด6แบบปะ6แบบเนาะ N นี่คือ6แบบนะครับทีนี้ NE ทุกคน NE เขาสนใจอะไรเขาสนใจเหตุการณ์ที่เป็นไงครับหยิบมาแล้ว2คู่เหมือนกัน ตรงไหนเนี่ย2คู่เหมือนกันก็นี่ไงทุกคน อาจจะดำทั้งคู่หรือไม่งั้นก็ขาวทั้งคู่จริงปะ ก็เป็นดำ1ดำ2หรือขาว1ขาว2นั่นเองโอเคปะงั้นเราจบแล้วครับเราต้องการหาความน่าจะเป็นจบแล้วนะครับ PE NE ส่วนด้วย NS NE มีแค่2แบบใช่ไหม2ส่วน6ก็เลยตอบ1ส่วน3แบบนี้เนาะไม่ยากใช่ปะนะครับค่อยๆไล่แบบนี้นะครับดำ1นะครับดำ1ดำ2เนาะอาจจะเป็นดำ1ขาว1ดำ1ขาว2เนาะแล้วก็ขาว1โอเคครบแล้วครบแล้วสุ่มหยิบมาครบแล้วนะครับ6คู่โอเคเนาะ โอเคโอเคนะครับจบไปแล้วตัวอย่างที่1นะครับนี่มาดูตัวอย่างที่2ทุกคนนะครับ เขาบอกว่าในการโยนลูกเต๋า2ลูกนะครับ1ครั้ง มาโจทย์ของน่าจะเป็นหนีไม่พ้นลูกเต๋าจริงไหมเจอมาตั้งแต่ประถมใช่ไหม โยนลูกเต๋า2ลูก1ครั้งความน่าจะเป็นครับที่ได้แต้มนะครับรวมเป็น7ย้ำนะครับว่าแต้มรวมเป็น7โดยที่มีลูกเต๋าลูก1ขึ้นแต้มไม่น้อยกว่า4นั่นเองครับ คือลูก1ขึ้นแต้มไม่น้อยกว่า4เนาะนี้เรารู้แล้วแหละว่า sample space ของลูกเต๋าเป็นไงครับ2ลูกเนี่ยเรารู้มาตั้งแต่ม.ต้นแล้วคือ36ใช่ไหมคิดยังไงเอ่ย36 sample space ในเมื่อเรามี2ลูกจริงไหม2ลูกลูกที่1ลูกที่2เนาะนะครับลูกที่1ลูกที่2พี่สอนไว้นะครับเผื่อว่าใครจำไม่ได้แล้วนะครับลูกที่1เนี่ยมีลูกเต๋า1ลูกมีแต้มได้กี่หน้าครับ6หน้าจริงไหมงั้นมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้6แบบสำหรับลูกที่1โอเคปะลูกที่2ก็เหมือนกัน6แบบเหมือนกันครับทุกคน แล้วจับคูณกันใช่ปะหลักการคูณเพราะยังไม่จบขั้นตอนเพราะเป็น2ลูกนะครับ6คูณ6ก็เลยได้36ครับสำหรับ NS โอเคปะทีนี้หา NE ทุกคน NE เขาสนใจเหตุการณ์ที่เป็นไง หยิบมาแล้วเนี่ยผลรวมลูกเต๋าเป็น7มีเลขอะไรบ้างที่รวมมาได้7โอเคปะ มีอะไรบ้างครับมีนะครับ16แน่ๆจริงไหมมี16แน่นอนโอเคปะ16แน่นอนครับ มี16แล้วนะ มี16มี24จริงไหมมีอะไรครับ3เอ้ยไม่ใช่24ด้วยดิ25ทุกคน25นะครับ25มีอะไรครับ34โอเคปะมี34มีอะไรครับ43ได้ไหม43ก็ได้เนาะ43ก็ได้จริงปะ43ก็ได้นะ แล้วก็สลับของ52ก็ได้จริงไหมแล้วก็มี16ครับ มีอยู่แบบ6แบบโอเคปะซึ่งดูเงื่อนไขตรงไหมเนี่ยบวกกันเป็น7โอเคใช่แล้วก็มีลูกเต๋า1แต้มขึ้นแต้มไม่น้อยกว่า4ก็จริงไงไม่มีลูกไหนนี่มีอันนี้ก็คือลูกนี้ขึ้นแต้มไม่น้อยกว่า4อันนี้ก็ไม่น้อยกว่า4ป่ะอีลูกนี้ก็ไม่น้อยกว่า4เห็นป่ะงั้นเป็นหมดเลยนะครับได้หมดเลยอย่างนั้นตอบแล้วครับ PE นะครับความน่าจะเป็นของเราก็คือ6ส่วน36ตอบ1ส่วน6เสร็จสิ้นแบบนี้โอเคปะไม่ยากนะไม่ยากนะครับอันนี้คือโจทย์ตัวอย่างเฉยๆเวลาหาความน่าจะเป็นให้หา sample space นะครับแล้วหาจำนวนเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจแล้วก็เอามาส่วนกันจบเลยเห็นไหมครับว่าถ้าหามาแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีค่าไม่เกิน1นะครับเพราะว่าตัว NE เนี่ยจะต้องน้อยกว่าตัว NS นั่นเองโอเคปะนะครับถ้าใครยังไม่เคลียร์ตรงไหนครับก็ทัก inbox หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างเลยพี่จะมาตอบทุกคนอย่างแน่นอนนะครับโอเค ดูฝึกพลังยุทธครับเรียนกับพี่ทุกครั้งนะครับต้องมีฝึกพลังยุทธแน่นอนนะครับไม่มีการที่จะไม่ฝึกนะครับเพื่อให้น้องทุกคนเนี่ยมีพลังยุทธที่เก่งกล้านะครับไปฟันโจทย์ได้โชงเชงเลยให้มันขาดกระจุยนะครับอ่ะข้อที่1ครับก็บอกว่ามีลูกแก้วสีแดงเนี่ยนะครับกี่ลูกเนี่ยลูกแก้วสีแดง5ลูกนะครับสีแดง5ลูกขอเอาสีเหมือนกันดีกว่า เหมือนนี้เลยสีแดง5ลูกครับมีสีอะไรอีกครับมีสีขาวนะครับสีขาว4ลูกสีขาวสีเทาแล้วกัน สีขาว4ลูกเนาะขนาดเดียวกันอยู่ในกล่องทึบนะครับสุ่มหยิบลูกแก้วพร้อมกันนะครับจำนวนกี่ลูก3ลูกพร้อมกัน จงหาความน่าจะเป็นนะครับที่จะสุ่มหยิบลูกแก้วได้สีแดง2ลูกครับและขาว1ลูก โอเคป่ะอ่ะ sample space ก่อนทุกคนsample space นะ sample space เราก็ดูที่มันต้องการอะไรต้องการหยิบขึ้นมา3ลูกจากทั้งหมดกี่ลูกทั้งหมดมีกี่ลูกครับแดงมี5ขาวมี4จากทั้งหมด9ลูกสุ่มหยิบมา3สุ่มหยิบมาเรียงไหมไม่ใช่มาเรียงสุ่มหยิบมาเฉยๆถ้าสุ่มหยิบมาเฉยๆใช้ combination ใช่ไหมสุ่มหยิบมาเอามาเลือกมาไม่ใช่เอามาเรียงนะครับงั้นก็ต้องเป็นอะไรครับ C 9 3โอเคป่ะหรือมีอยู่9ลูกเลือกมา3ตัวนั่นเองเมื่อคราวที่แล้วพี่สอน combination ไปแล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับไปย้อนหลังดูได้เลยทั้งใน YouTube และใน Facebook ครับมีหมดเลยนะครับไปดูได้เลยเนาะถ้าสงสัยก็มาถามพี่ได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะ9เลือก3ว่าไงนะ9เลือก3มันคือ9 fac ทวนนิดนึง9 fac ส่วนด้วย3 fac แล้วก็9ลบ9ลบ3เหลือ6 fac ครับโอเคป่ะอ่ะคิดยังไงนะอย่าไม่ต้องกระจายเป็นเลขนะครับให้เขียนถึง6 fac เพื่อจะตัดจริงไหมอ่ะส่วนด้วย3 fac ได้6นะพี่เขียนเลยนะ6 fac ก็คือ6 fac ครับกระจายถึง6 fac เพื่อตัด6 fac ทิ้ง มีอะไรตัดได้อีกครับมี3ตัดได้เนาะ3อะไรครับ3 2 6 3 3 9แล้วก็2ตัด8เนาะเหลือ4นะครับ3คูณ4 12 12คูณ7เท่าไหร่ครับ84นั่นเองโอเคงั้น NS คือ84วิธีโอเคไหมต่อไปครับหา NE NE เขาสนใจเหตุการณ์ที่ แดงเนี่ยขอ2ลูกขาวขอ1ลูกโอเคป่ะที่แดง2ลูกเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะได้ลูกไหนบ้างจาก5ลูกจริงไหมครับงั้นสำหรับสีแดงพี่ก็5ลูกนะสีแดงมีทั้งหมด5ลูกนะเลือกมา2ลูกโอเคป่ะส่วนสีขาวมี4ลูกเลือกมา1ลูกครับเขียนกำกับนิดนึงครับอันนี้คือสีแดงนะครับอันนี้คือสี ขาวโอเคเนาะกำกับไว้นิดนึงนะครับ ทีนี้จับคูณกันเพราะอะไรครับเพราะมันยังไม่จบขั้นตอนไงต้องการขาวแล้วก็แดงนะครับ5เลือก2น้องไม่คิดต่อนะครับน้องคิดได้อยู่แล้วจะได้10ครับแล้ว4เลือก1จะได้4เนาะเดี๋ยว NE จะได้40ครับฉะนั้นเราถามความน่าจะเป็นใช่ไหมตอบได้แล้วนะครับตอนนี้ความน่าจะเป็นนะครับก็คือนะครับ40ส่วนด้วย84ครับตัดเป็นอย่างต่ำดิเป็นเท่าไหร่เนี่ย10ส่วน21ครับ จบแล้วนะครับ ตอบ 10 21 แบบนี้โอเคป่ะไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับโจทย์ลักษณะลูกบอลหรือว่าลูกแก้วอะไรแบบนี้เจอแน่นอนทั้งน่าจะเป็นพวกสอบในโรงเรียนแล้วก็ข้อสอบ O-NET พวกข้อสอบวิชาสามัญเจอนะครับแบบนี้เจอบ่อยนะครับอ่ะทีนี้มาดูอีกสักข้อหนึ่งครับพี่เลือกข้อมาเนี่ยเป็น PAT 1ข้อนี้น่าสนใจนะครับเป็นอีกแบบหนึ่งที่น้องน่าจะไม่ค่อยคุ้นกันนะครับถ้าเป็นโจทย์ลักษณะแบบนี้ทำยังไงนะครับ เป็น PAT 1นะครับมีนา53นั่นเองครับเขาบอกว่ากล่องใบหนึ่งครับบรรจุเสื้อยืด13ตัวนะ13สีสีละ4ตัวทุกคน13สีสีละ4ตัวแสดงว่าทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยทุกคน13สีนะ4ตัวนะครับ เขียนไว้นิดนึงได้ไหมมีทั้งหมดเนาะ มีทั้งหมดเนาะ13สี4ตัวก็13คูณ4จริงไหม13คูณ4ก็52โอเคป่ะรอไว้ก่อนนะเขาบอกว่าโดยที่เสื้อยืดในแต่ละสีครับมีขนาด S M L แล้วก็ XL ตามลำดับครับปรากฏว่าสุ่มหยิบจากกล่องนะครับมา3ตัวพร้อมๆกัน สุ่มหยิบมา3ตัวพร้อมๆกันครับจากกล่องเนี่ย3ตัวนะครับสุ่มหยิบมา3ตัว พร้อมๆกันด้วยนะครับความน่าจะเป็นครับที่ได้เสื้อยืด สีเหมือนกัน2ตัว เสื้อยืดมีสีเหมือนกัน2ตัวเท่ากับเท่าไหร่ตอนนี้เราได้ N S เรียงยังงั้นหา N S ก่อนเนาะเราสุ่มหยิบมา3ตัวครับเราไม่รู้หรอก3ตัวนี้เป็นเสื้อสีไหนไซส์ไหนจริงไหมงั้นคละกันไปหมดเลยงั้นหา NS ก่อนนะ NS นะครับเราก็สุ่มหยิบมา3ตัวจากทั้งหมดกี่ตัว52ตัวหยิบไม่ได้มาเรียงด้วยนะครับโอเคปะก็52เลือกมา3ครับ โอเคเนาะไปฝากไปคิดเลขต่อได้ไหมว่าเป็นอะไรโอเคปะพี่ฝากให้น้องไปคิดเลขต่อดีกว่านะครับเนาะ อ่ะทีนี้ต่อไปครับหา NE นะ NE นะครับ NE นะครับ NE พี่จะค่อยๆแบ่งเป็นขั้นตอนแบบนี้ เพราะว่ามี13สีสีละ4ตัวแล้วก็ในเสื้อยืดแต่ละสีเนี่ยมีขนาด S M L แล้วก็ XL ด้วยโอเคปะนะครับโอเคเนาะสีละ4ตัวคือนี่ไงขนาดพวกนี้ไง S M L แล้วก็ XL นะครับงั้นพี่ขอแบ่งแบบนี้ เราไม่รู้หรอกว่าสีเหมือนกัน2ตัวเนี่ยเราจะได้สีอะไรจริงไหม งั้นพี่ก็อันดับแรกก็เลือกสีที่เหมือนก่อนนะโอเคปะ เลือกสีเหมือนนะ เสร็จแล้วก็เลือก2ตัว นะครับเลือกมา2ตัวนะเพราะว่าต้องการสีเหมือนและเลือกมา2ตัวซึ่งไม่รู้ด้วยไซส์อะไรจริงไหมเลือกมา2ตัวซึ่งไม่รู้ว่าไซส์อะไรจากนั้นทุกคนจากนั้น ตอนนี้เรามี2ตัวเราต้องการ3ตัวใช่ไหมอีกตัวหนึ่งที่เราต้องเลือกคือเลือกที่เหลือใช่ไหมที่เหลือเป็นอะไรก็ได้ไม่รู้จริงไหม งั้นเลือกสีเหมือนก่อนสีมีกี่สีครับสีมี13สีเลือกมาสีหนึ่งจริงไหมก็13เลือกมา1จริงไหมทุกคน โอเคอ่ะพี่ขอใช้สีเขียวดีกว่านะครับ13นะครับ13เลือกมา1นะครับ 13 เลือกมา 1 เลือกสีเหมือนก่อนจริงปะขั้นตอนต่อไปเลือกมา 2 ตัว 2 ตัวคือเลือกยังไงครับ 2 ตัวก็จาก 4 ไซส์ไงจริงปะก็ 4 เลือกมา 2 ไซส์ โอเคปะ เสร็จแล้วเราก็เลือก 4 ที่เหลือทุกคน ที่เหลือเนี่ยคือต้องลดลงไปจาก4ตัวนี้แล้วจริงไหมจาก 4 ที่เหมือนแล้วจริงไหมงั้นก็เหลือแค่กี่ตัว 48 ตัวที่เป็นไปได้ 48 ตัวนี้จะไม่ใช่สี ที่เราเลือกมา 2 ตัวแรกจริงปะสมมุติว่าถ้าเลือกมาสีแดง 2 ตัว อีกตัวที่เหลืออีกตัวที่ 3 คือเป็นสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีแดงโอเคปะงั้นก็เหลือ 48 ตัวไงเพราะสีแดงต้องมี 4 ไซส์โอเคปะ S M L แล้วก็ XL โอเคเนาะ นะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 48 เลือกมา 1 ตัวเท่านั้น เสร็จแล้วจับทำอะไรกันครับคูณกันหมดเพราะอะไร มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดต่อกันโอเคเนาะฉะนั้นทุกคน PE พี่ฝากน้องไปคิดเลขต่อนะครับโอเคนะ PE เราก็จับ 13 เลือก 1 เนาะ นะครับแล้วก็ 4 เลือก 2 นะครับคูณกันนะแล้วก็ 48 นะครับเลือก 1 และหารด้วย 52 เลือก 3 ครับได้คำตอบเท่าไหร่เราก็มาใส่ครับตึ้งจบเลยนะครับจบเลย โอเคปะจบเลยไม่งงนะไม่งงนะครับ เนาะไม่งงเนาะ โอเคนะไปทำต่อนะครับ สรุปก็คืออีกครั้งหนึ่งขั้นตอนแรกคือเลือกสีเหมือนก่อนโอเคปะพอเลือกสีเหมือนปุ๊บได้มาสีหนึ่งจริงไหมซึ่ง1สีเนี่ยมันมีได้4ไซส์แล้วก็เลือกที่2ตัวนี้เป็นไซส์อะไร แล้วก็สีเลือกมา2ใช่ไหมครับแล้วเลือกที่เหลือที่ไม่ใช่อีกสีเดิมก็คือเหลือ48ตัวเลือกมา1ตัวโอเคปะทีมทำในขั้นตอนแล้วมันยังไม่จบขั้นตอนเลยจับมาบวกกันโอเคปะโอเคเนาะ get เนาะ get เนาะอ่ะทีนี้มาดูอีกสักข้อนึงครับข้อนี้น่าสนใจมากเป็นโจทย์อีกแนวหนึ่งที่ adapt แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยนะครับโอเคเนาะมาดูกันครับว่าทำยังไง นะครับ เขาบอกว่านะครับเขาบอกว่ากระเป๋าตังค์นะครับสตางค์นะกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งมีธนบัตรชนิด 1,000 บาทจำนวน 25 ใบนะครับ25 ใบ 25 ใบนะครับ 1,000 บาทเนาะจำนวน 25 ใบนะครับ จำนวน 25 ใบโอเคปะที่เหลือครับเป็นธนบัตรชนิด 500 บาทนะครับ เป็นธนบัตรชนิด 500 บาท โอเคปะ โอเคปะ และธนบัตรชนิดราคา 100 บาททุกคน100 บาทนะครับ100 บาทสีเหลืองแล้วกัน100 บาท100 บาทนะก็คือมีพันแบงค์พัน25 ใบแต่ที่เหลือเนี่ยเป็น 500 กับชนิดแบงค์ร้อยเนาะเขาบอกสุ่มหยิบธนบัตรขึ้นมาใบหนึ่งนะครับความน่าจะเป็นที่ได้บัตรชนิดได้ธนบัตรชนิดราคา 500 นะครับหรือ 100 เท่ากับ7/8นะโอเคปะ นะครับเป็นใบธนบัตรเนาะชนิดใบ500 บาทหรือไม่ใช่หือนะครับหรือ 100 บาทเนาะจำนวน7/8 7/8นะ ทีนี้เขาบอกอะไรต่อครับและความน่าจะเป็นที่ได้ธนบัตรชนิดราคา100 บาทหรือ 1,000 บาทเป็น3ส่วน4 100 บาท หรือ1,000 บาทครับเป็น3ส่วน4เขาบอกว่ากระเป๋าสตางค์ใบนี้มีเงินทั้งสิ้นกี่บาทว้าวอันนี้เป็นมชปี47ครับข้อนี้น่าสนใจมากๆเลยให้ความน่าจะเป็นมาแล้วถามย้อนกลับโอเคปะ ทีนี้ทุกคนเรารู้ว่าอีแบงค์พันเนี่ยนะครับแบงค์พันมีกี่ใบนะแบงค์พันมี25จริงไหมมี500กี่ใบครับ500มีพี่ให้เป็น x แล้วกันเนาะเราไม่รู้อะจริงปะ500เป็น x ใบนะแล้วก็100ครับเป็น y ใบแล้วกันเราไม่รู้มีกี่ใบจริงไหมครับแต่โจทย์ถามความน่าจะให้ความน่าจะเป็นมันไม่ใช่ถามความน่าจะเป็นที่จะได้ธนบัตรใบละ500หรือ100เนาะนะครับ พี่เขียนเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะความน่าจะเป็นที่ได้ใบละ500เนาะหรือพี่ใช้คำว่า union แล้วกันเนาะเป็นเซตเนาะ union เนาะหรือ100เป็นเท่าไหร่นะเป็น3ส่วนเป็น7ส่วน8ครับ7ส่วน8ก่อนนะ โอเคปะซึ่งเราจะหาความน่าจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเราทำไงนะ ความน่าจะเป็นที่ได้500หรือ100เป็น7ส่วน8แสดงว่ามันจะเหลือความน่าจะเป็นที่จะได้ธนบัตรใบละ1,000เท่าไหร่ครับ1ส่วน8จริงไหม โอเคปะเหลือธนบัตรที่จะได้ใบละ1,000เหลือ1ส่วน8จริงปะเพราะความน่าจะเป็นต้องรวมกันทั้งหมดเนี่ยมีค่าเป็น1โอเคปะ500หรือ100เป็น7ส่วน8งั้นนอกเหนือจากมันก็ต้องเหลือแค่1ส่วน8เก็ตไหมเพราะความน่าจะเป็นรวมกันที่1เนาะหรือ e 1ส่วน8ตัวเนี้ยน้องก็เอาอะไรครับน้องเอา1เนาะความน่าจะเป็นทั้งหมดลบออก7ส่วน8โอเคปะก็ได้1ส่วน8โอเคเนาะแบบนี้เนาะนะครับ พอเหลือ7ส่วน8ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ นะครับอ๋อไม่ใช่7 8 1ส่วน8เนาะเกิดอะไรขึ้น1ส่วน8ตรงนี้นะครับแบงค์500มีกี่ใบไอ้แบงค์100มีแบงค์พันมีกี่ใบครับ25ก็25จริงไหมส่วนด้วย จำนวนแบงค์ทั้งหมดที่เป็นไปได้นะครับจำนวนทั้งหมดก็คืออะไรครับ25บวก x บวก y โอเคป่ะติดตัวแปร x กับ y ไว้ครับทุกคน โอเคป่ะแล้วน้องก็สลับกันใช้การคูณไขว้ย้ายข้างนะครับเอาตัวนี้นะครับขึ้นไปคูณโอเคป่ะขึ้นไปคูณเอา8ขึ้นไปคูณน้องจัดรูปนะเดี๋ยวจัดรูปครับน้องจะได้นะครับพี่ขอขยับไปฝั่งนี้ดีกว่านะครับ โอเคป่ะ โอเคป่ะขอขยับมาฝั่งนี้นะโอเคน้องจะได้นะครับเป็น x ครับบวกกับ y นะครับเท่ากับ175โอเคป่ะอันนี้คือสมการที่1โอเคไหมทีนี้นะครับเดาได้เลยว่าในเมื่อมี2ตัวแปรต้องหาอีกสมการหนึ่งแน่นอนก็อีกเงื่อนไขหนึ่งไงใช่ไหมครับเขาบอกว่านะครับบอกว่า ความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นที่จะได้แบงค์พันแบงค์พันหรืออะไรนะหรือแบงค์ร้อยจริงไหมนะครับเท่ากับ3ส่วน4โอเคป่ะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่ได้แบงค์500เป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็น1ส่วน4โอเคป่ะ1ส่วน4เนาะ ทีนี้แบงค์500มีกี่ใบเอ่ย x ใบ ส่วนด้วยทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย นะส่วนด้วยทั้งหมดเท่าไหร่ ยังไม่รู้ใช่ปะ ก็เกิน25ใช่ไหมครับบวก x บวก y จริงปะ แต่นะครับทุกคน x นะครับบวก y เท่ากับเท่าไหร่นะ175ทุกคนแทงนี้กลับไปด้วย175ได้จริงปะ เป็น175บวก25ก็กลายเป็น200จริงไหมนะครับงั้นเป็น1ส่วน4นะครับ1ส่วน4เท่ากับ x ส่วน200น้องไม่คิดหาค่า x มาเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว x จะได้นะครับ50พอได้ x ปุ๊บน้องไปแทนกับนี่สมการที่1นะครับพี่ต่อตรงนี้แล้วกันนะต่อตรงนี้แล้วกันนะที่ไม่พอนะ อ่ะ ต่อตรงนี้เลย โอเคปะเดี๋ยวน้องไปแทนหา y ต่อครับเดี๋ยว y นะครับ y จะได้ เท่าไหร่เอ่ยบวกกันได้175งั้น y จะได้125เนาะ นะครับ โอเคเนาะ y ได้125ฉะนั้นทุกคนตอนนี้นะครับเรารู้จำนวนแบงค์แล้วแบงค์พันรู้แล้วแบงค์500ก็รู้มีกี่ใบมี50ใบแบงค์100มี125ใบงั้นหาจำนวนเงินได้แล้วจริงไหมดังนั้นครับจำนวนเงินนะครับจำนวนเงิน คือนะครับจำนวนเงินคือก็เอา500จริงไหมเอาพันเนาะ คูณกับ25โอเคไหมแล้วก็บวกกับ500นะครับคูณกับเท่าไหร่เนี่ยคูณกับ50นะครับแล้วก็บวกกับ100นะครับคูณกับ175โอเคปะเดี๋ยวน้องไปคิดเลขมาเดี๋ยวจะได้เงินทั้งหมด 62,500 บาทครับ แบบนี้โอเคปะนะครับไม่ยากนะครับค่อยๆคิด step แบบนี้ถ้าโจทย์ลักษณะแบบนี้เราต้องตั้งสมการสมมุติตัวแปรขึ้นมานะครับเอาตัวแปรเป็น x กับ y ก็ได้นะครับแทนธนบัตรไปที่เราไม่รู้คือ500กับ100แล้วใช้เงื่อนไขเขาน่าจะเป็นแก้ออกมา โอเคปะมันฝึกฝนครับเดี๋ยวน้องจะทำได้อย่างแน่นอนเนาะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้เป็นประโยชน์ครับฝากแชร์แบ่งปันครับสิ่งดีให้กับคนรอบตัวและเพื่อนเฟซหรือว่าคนที่น้องรักด้วยเนาะความรู้ครับทุกคนยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่มไม่มีวันลดนะครับติดตามพี่ครับได้จากเพจนี้เลยครับว่าคณิตมันโคตรง่ายเนาะทั้งใน YouTube และใน Facebook ครับใน YouTube ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับในเราแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันครับใน Facebook ก็กด See First ไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปและคอนเทนต์ครับที่พี่ลงเป็นประโยชน์ความรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์และก็พลังบวกแรงฮึดต่างๆครับให้กำลังใจน้องๆเป็นประจำทุกวันทุกเช้าครับโอเคแล้วสำหรับวันนี้ครับเรามีนัดกันนะครับคอร์สติวฟรีนะครับวันนี้เราจะมาลุยระบบจำนวนจริงกันต่อครับทุ่มครึ่งเจอกันได้เลยถ้าใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มครับลิงก์อยู่ที่ แปะที่ข้างบนแล้วใน YouTube เข้าได้เลยข้างล่างนะ YouTube ข้างล่างใน Facebook อยู่ข้างบนครับเข้าลิงก์ให้แล้วเข้ามาติวเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนทุกคนเริ่มนะจุ๊บๆพรุ่งนี้มาต่อเขาน่าจะเป็น part ที่ 2 กันโอเคนะครับลาไปก่อนทุกคนแล้วทุ่มครึ่งไปเจอกันในไลฟ์นะครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย